สวัสดีครับพี่น้องห่างหายกันไปโดนเนาะครับกับบ่าวตุ้มเนาะ สร้างผลงานอยู่ครับนี่ครับ อันนี้หุ่นนกอีลุ้มเนาะครับ เป็น เป็นหุ่นยางเนาะครับผม เห็นเนาะหุ่นยาง ทนครับทน ราคากะ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับตัวหนึ่งเนาะหุ่นนกอีลุ้มครับผม ถัดลงมาครับเป็นครืน อันนี้ <coughs> ยี่สิบห้าบ่วงนะครับชุดหนึ่ง ครับ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งครับผมชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็มีแบบ ผีเสื้อนำด้วยครับนี่ ผีเสื้อครับผม ราคาเดียวกันล่ะครับ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง ครับผมอันนี้เป็นทางเลยจะเป็นผีเสื้อเนาะทางจะเป็นขึ้นลักเดียวนะครับ ยี่สิบห้าลัก อันนี้สิบห้าลักสามสิบบ่วงนะครับผีเสื้อ หรือถ้าเป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยห้าสิบเป็นพันเนาะครับพันรวมส่ง สนใจทักเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ครับบ่าวตุ้มครับผม